รีวิวกระต่ายขาว อ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมต่างนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวน้องกระต่ายขาวกันนะครับอ่าไม่ใช่น้องกระต่ายสิอันนี้จะต้องเรียกว่าคุณพี่สาวนะครับ คุณพี่สาวกระต่ายขาวนะครับ ก็คือจะเป็นคุณพี่สาวในชุดกระต่ายสีขาวนะครับ ในชุดบันนี่สีขาวนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานของค่าย astrum design นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นค่ายใหม่นะ เพราะว่ามันเพิ่งมี fig ออกมานิดเดียวเองครับ ตัวนี้ที่ผมเห็นก็เพิ่งเปิด pre ไปประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่างานค่ายนี้จะดีไหมอะไรยังไงนะครับ วันนี้ก็เลยถือว่าจะมารีวิวพี่สาวบันนี่กระต่ายสีขาวนะครับ แล้วก็งานของค่าย astrum design ด้วยว่ามันงานจะดีไหมอะไรยังไงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากล่องกันก่อนแล้วกันนะครับ ทรงของกล่องเลยก็คือเป็นรุ่นพี่ตัวสูงๆเลยนะครับ เป็นกล่องเล็กมาก กล่องเล็กจริงๆนะครับ อันนี้คือด้านนี้จะเป็นรูป fig นะครับ ส่วนอีกด้านนะครับก็จะเป็นรูปภาพ illust นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับ ก็ข้อมูลภาษาจีนอ่านไม่ค่อยออกนะครับ หลังๆนี้ค่ายใหม่ๆทำแพ็กเกจของตัวเองมากันค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างตัวเนี้ยถึงจะเป็นกล่องเล็กนะครับ แต่ก็มีกล่องน้ำตาลเฉพาะของมันมาให้ด้วยเลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นกล่องของค่าย astrum design เลย แล้วก็เป็นกล่องเฉพาะของตัวนี้เลยนะครับ คือแพ็กเกจพอดีกันเป๊ะปิดอะไรได้หมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดอีกระดับหนึ่งที่มีกล่องเฉพาะตัวของมันเลยนะครับ มันก็ดีต่อพวกพ่อค้าแม่ค้าเวลามาถึงปุ๊บก็จะได้ส่งต่อเลยไม่ต้องมาเสียเวลานั่งห่อใหม่อีกนะครับ อันนี้เป็นในมุมความคิดของผมเองนะครับ ถ้ามีกล่องเฉพาะตัวมามันก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวแกะก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูความงดงามของรุ่นพี่กระต่ายกันว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ และงานจะดีหรือเปล่าของค่ายนี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวแกะสักครู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็คือจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับท่าทางของนาง อันนี้ก็เรียกว่าสวยตามภาพโปรโมทอยู่ครับ แต่ว่าอาจจะมีบางจุดนิดนึงที่ขัดใจผมก็คือตัวชุดอะครับ ไม่ทราบว่าในคลิปเห็นไหมนะ แต่ว่าตัวชุดอะครับ มันจะไม่ได้ออกสีขาวเลยอะคือมันจะออกทางสีขาวหม่นๆดำนิดนึงอะครับ มันก็เลยแบบดูไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับ ตัวชุดกระต่ายเนี่ยครับ ตัว part ที่เป็นชุดของกระต่ายครับ หลาย ๆ จุดอย่างข้อมือของนางนะครับ หรือว่าตรงต้นแขนของนางนะครับ ที่รัดมันจะออกดำๆนิดนึงหม่นๆดำๆอะครับ มันไม่ขาวมันก็เลยทำให้ดูหม่นๆไปนิดนึง หูนางก็เช่นกันครับ มันจะออกไปทางหม่นๆนิดนึง มันไม่ได้แบบขาวสวยอะไรขนาดนั้นนะ ไม่ได้สมชื่อชิโร่บันนี่โอเนซังนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบแย่อะไรนะครับในเรื่องของงานนะครับ หางก็ปุยมุ่นน่ารักดีครับหลังนางนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่าหน้านางอาจจะยังไม่ได้สวยเท่ารูปโปรโมทสักเท่าไหร่ ในรูปโปรโมทมันดูสวยแบบหน้าเรียวยาวครับ อันนี้หน้าดูสั้นไปนิดนึงสำหรับผมนะครับ แต่ก็ยังพอรับได้ครับ ส่วนในเรื่องตัวสีผิวนี่ก็โอเคอยู่ครับ ก็คือสีผิวเนียนขาวสวยอยู่ครับ แล้วก็ไม่มีตรงจุดที่แบบว่าเป็นจุดตำหนิสีอะไรเลยนะครับ ตัวงานเนี่ย แล้วก็ตัวถุงน่องนะครับ ก็เหมือนคล้ายๆสีผิวแหละครับ ถ้าไม่มีตรงนี้ดูก็แทบไม่รู้เลยว่าใส่ถุงน่อง ส่วนรองเท้าก็เหมือนกันครับ รองเท้าก็คือจะเป็นโทนเดียวกับชุดเลยจะออกหม่นๆดำๆนิดนึง แล้วก็ทรงผมนะครับทำออกมาโอเคอยู่ครับ ก็คือผมอาจจะไม่ได้แบบว่ามีการเก็บงานไม่เรียบร้อยอะไรเลยครับ ไม่ได้มีจุดแต้มสีอะไรเลยนะ ไปผมก็ถือว่าสวยอยู่ครับแต่ที่ชอบที่สุดก็คงจะเป็นตูดนางนะครับ เพราะว่าตูดนางอ่ะเวลาใส่ชุดกระต่ายนี่ใช่ไหมชุดมันจะรัดง่ามตูดของนางแล้วตูดนางแบบใหญ่เน้นๆเลยครับแบบหน้าตบมากอะแบบตบกระต่ายตบตูดกระต่ายเลยอ่ะอ๋อแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับเพิ่งเจอมาเมื่อกี้เลยก็คือตรงชุดนางเนี่ยชุดบันนี่นะครับตรงเนื้อผ้าที่เป็นชุดกระต่ายนะครับสีขาว กับตัวหน้าอกเนี่ยเนื้อเซหน้าอกเนี่ยไม่ได้ติดกันนะครับคือมันแง้มออกมาได้นะครับแล้วก็คือผมลองแง้มออกมาแล้วเห็นจริงๆนะครับทุกคนเป็นสีชมพูเลยอ่ะอันนี้ถ้าใครอยากเห็นก็ลองไปซื้อมาแล้วแกะแงะดูก็ได้นะครับมันไม่ได้แงะแรงขนาดนั้นก็คือสีชมพูจั๊วเลยครับทุกคนอันนี้ผมมาสั่งเวอร์ชันธรรมดานะก็คือจะไม่ได้แบบว่ามีของแถมพิเศษอะไรมันจะมีสองเวอร์ชันนะครับก็คือเวอร์ชันที่มีของแถมกับไม่มีนะครับอันนี้ผมสั่งไม่มีของแถมมาเพราะว่าผมไม่ต้องการของแถมของแถมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผ้าแขวนอะไรเนี่ยครับซึ่งผมไม่ต้องการเท่าไหร่หรือรูปภาพอะไรเนี่ยผมไม่ต้องการเท่าไหร่นะครับแล้วก็มันจะมีอันนี้แถมให้ครับมันเป็นอะคริลิกนะครับ อะคริลิกจีบีเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับอะคริลิกก็ไม่ได้ทำอะไรดีมากครับแบบว่าอันนี้คือเพิ่งแกะมาเลยนะอะคริลิกคือแบบมีรอยเยอะมากครับไม่รู้รอยอะไรนะครับเป็นคุณพี่สาวกระต่ายนะครับที่เหนื่อยใจกับลูกค้าเหลือเกินนะครับเป็นอะคริลิกแบบนี้นะครับถ้าในความคิดเห็นของผมนะมันก็ยังสวยอยู่เลยครับถ้าตีเป็นคะแนนได้ของผมก็คงประมาณแปดเต็มสิบนะครับของผมยังถือว่ารับได้คนอื่นรับได้ไหมอันนี้ผมไม่ทราบนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นของผมนะแต่ที่ติดใจที่สุดก็คงจะเป็นในเรื่องราคาแหละนะคือสำหรับผมคิดว่าราคายังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะคือตัวนี้ผม pre มาในราคา ห้าพัน บาทบวกค่าส่งอีกประมาณร้อยกว่าๆก็ประมาณ ห้าพันหนึ่ง ห้าพันสอง ประมาณนี้ไม่เกินนะครับซึ่งมันได้เป็นตัวแค่นี้ไม่มีอะไรเลยนะครับฐานก็เป็นสีขาวโล่งๆไม่มีลายอะไรเลยนะมันก็เลยเรียกว่ายังไม่คุ้มราคาเท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าเป็นในใจผมนะที่เคย pre มานะถ้าตัวประมาณเนี้ยสเกลแค่เนี้ยมีของแค่เนี้ยส่วนใหญ่แค่ สี่พัน ต้นๆไม่เกินอ่ะเต็มที่แล้วครับอันนี้ก็ถือว่าราคาสูงอยู่นะ ห้าพัน เนี่ยครับเท่ากับงาน fig scale บางตัวที่ผมเคยรีวิวไปเลยนะแต่ก็ถือเป็นการลองค่ายใหม่สำหรับของผมนะครับอันนี้ใครเก็บสาวกระต่ายอยู่อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกได้เหมือนกันนะครับเพราะเป็นชุดบันนี่กระต่ายนะมีถุงน่องให้ด้วยนะครับแต่ถุงน่องสีขาวนะไม่ใช่สีดำถ้าใครสนใจเก็บก็ลองไปหานางกันได้นะครับราคาก็คงไม่ได้แรงมากเท่าไหร่ครับก็ถือว่าคลิปนี้เป็นการรีวิวสั้นๆแล้วกันนะครับไม่มีอะไรมากนะครับหากใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนสวัสดีครับมาตานะครับ